นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้วรถบริการรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียไม่ว่าจะเป็นแอร์เก่าทีวีเก่าตู้เย็นเก่าเสียเครื่องซักผ้าเก่าเสียมอเตอร์เก่าเครื่องยนต์เก่าปั๊มน้ำเก่ากบไฟฟ้าสว่านไฟฟ้าหินเจียเครื่องเสียงเก่าลำโพงเก่านาฬิกาเก่าเศษเหล็กเศษโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียทุกชนิดเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้งานนำมาขายให้เราได้เลยนะครับเรายังมีบริการซ่อมแอร์ล้างแอร์ล้างตู้เย็นตู้แช่เติมน้ำยามาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับมาแล้วมาแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา